ก่อนที่ป้าบัวจะไปสวนเดี๋ยวมาเด็ดดอกอันนี้ออกก่อนค่ะ ถ้าเราเด็ดดอกของเขาออกเขาก็จะแตกกอดีค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเขาก็จะแตกกอ ถ้าไม่เด็ดนี่ก็ไม่แตกกอค่ะ เด็ดดอกผักชีใบเลื่อยค่ะ เด็ดออกเนี่ยค่ะ จะเด็ดทิ้งหรือเด็ดใส่ถุงไว้ไปใส่ตู้เย็นไว้ใส่ต้มยำก็ได้ค่ะนะคะ ป้าต้องการให้เขาแตกกอค่ะ คือ ไม่ให้เขาเป็นดอกค่ะเนี่ยค่ะ ไม่เอาเมล็ดพันธุ์เขาค่ะ ก็ต้อง ตัดดอกนี้ออก ถ้าเราจะเอาเมล็ดพันธุ์ก็ เอาไว้ต่างหากค่ะ เอาไว้อีกมุมนึงค่ะ เพราะว่า เวลาเขาเป็นดอกเขาแก่แล้วนี่เขาก็จะไม่แตกกอให้เรา ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะป้าบัวก็จะไปสวนแล้วค่ะ